สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 5 มกราคม สัปดาห์ก่อนราคาทองคำปรับตัวลดลง 200 ดอลลาร์จากแรงเทขายทำกำไร หลังจากราคาทองคำปรับตัวขึ้น ทำ all time high แตะ 4,549 ดอลลาร์ เช้านี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงมากทะลุ 4,400 ดอลลาร์ เนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวเนซุเอลา วันเสาร์ที่ผ่านมาทรัมป์สั่ง มีการโจมตีทางทหารอย่างหนักหน่วงต่อเวเนซุเอลาแล้วก็มีการควบคุมตัวจับตัวมาดูโรประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแล้วก็ภรรยาด้วยนะมีการตั้งข้อหาก่อการร้ายด้วยยาเสพติด แล้วก็จะมีการนำตัวขึ้นศาลสหรัฐในสัปดาห์หน้า เพื่อดำเนินคดีข้อหาขบวนการค้ายาเสพติดเพื่อก่อการร้าย ครอบครองปืนกลแล้วก็อุปกรณ์ทำลายล้างค่ะ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ ทองคำก็ได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะมีความเสี่ยงทางวิสัย อีกประเด็นหนึ่งที่เป็น ต้องบอกว่าอาจจะมีสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวเนซุเอลาเข้ามาก่อนหน้านั้นก็จะเป็น สงครามรัสเซียยูเครนนะสถานการณ์ตึงเครียดในฉนวนกาซา ทางด้านกองทุน SPR สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา 6 ตันค่ะ ตลอดทั้งปีที่แล้วมีการซื้อทองคำ198 ตัน ประเด็นที่ต้องติดตามแน่นอนสถานการณ์เวเนซุเอลาต้องติดตามนะคะก็คงเป็นประเด็นร้อนทั่วโลกเลยนะคะ จับตามองก็อาจจะมี ประเทศที่อาจจะ ขั้วอำนาจของอเมริกาตรงข้ามที่อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียแล้วก็จีน ติดตามสัปดาห์นี้มีตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนธันวาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 57,000 ตำแหน่งอัตราการว่างงานเดือนธันวาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ 4.5% ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำ ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นจากประเด็นเรื่องสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งแนวต้าน 4,420 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ 4,448 ดอลลาร์นะส่วนแนวรับ 4,370 ดอลลาร์แล้วก็ 4,350 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมขายออกวันเสาร์ 64,950 บาทลดลง 300 บาทค่ะ แนวรับ 65,200 บาท 65,000 บาท แนวต้าน 65,700 บาท 66,000 บาทถ้วนค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวแนะนำถือต่อไปได้ค่ะ ลงทุนระยะสั้น ซื้อเก็งกำไรจุดเข้าซื้อประมาณ 65,000 บาท หรือว่าต่ำกว่านี้ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อที่ 4,370 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 4,350 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร 4,420 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 4,400 ดอลลาร์ถ้วนค่ะ เงินบาทวันศุกร์อ่อนค่า 9 สตางค์ค่ะ 31 บาท 54 สตางค์ เงินบาท ยังดูเหมือนแกว่งตัวในกรอบที่แคบอยู่ ค่ะ เงินบาท ระยะสั้นให้แนวรับ 31 บาท 30 สตางค์ถึง 31 บาท 40 สตางค์นะคะแนวต้าน 31 บาท 70 สตางค์ค่ะ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนมีนาคม แนวรับ 31 บาท 10 สตางค์ถึงประมาณ 31 บาท 20 สตางค์ค่ะ แนวต้าน 31 บาท 50 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ